เกมนี้วินวอล์กไม่เก่งเหรอครับ ดูดีกว่าเดี๋ยวดูดีกว่าถ้าตอนนี้เจอเซอร์เล่นเก่งเดี๋ยวรู้เลยว่าเก่งไม่เก่ง กูเป็นอะไรกับด่านนี้วะเนี่ยกูน่าจะด่านนี้ สิ่งปลูกสร้างหลักอ๋อโอเคหลุมจะเกิดในบ้านใหญ่นะ ช่วยเตือนผมด้วยนะ โอเค เออน่าจะเกิดแยกกันนะแบบเนี้ย ทำไมมันไม่ตายยากเข้ามาเข้าทางไม้วะ โดนไปก่อนเครื่องหนึ่ง ไงวะ เปิร์กโดดหลอกเหรอ โอ้สองเลยอะไม่ได้เครื่องหนึ่งอะ สองเครื่องอะว่าไง สองเครื่องอะ เอางี้ดีกว่า ไอ้นนวิว จะวนจุกเด็กเหรอ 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 โอ้โห พวกเชียนี่ต้องไปเรียนแบบวิศวะ จริงๆ พอเดชไม่น่าจะวิ่งมาช่วยครับพอเดชน่าจะปั่น300 IQ by ZNEB TV พี่เวรางวัลความสำเร็จเกมนี้พี่ได้ครบยังพี่ไม่ได้เก็บอ่ะ ไม่รู้จะเก็บไปทำไม What the fuck ไอคิฟิล่าเล่นแบบนี้แน่เลยเวลามันล้มไวๆอ่ะ คือมันโดนตีแบบอย่างเงี้ยเลยอะไอกิฟิล่าเวลาเล่นอ่ะ ใช่ปะมีใครดูเวลาผมเล่นเซิร์ฟปะมันโดนแบบปึ๊กแล้วมันก็โดนปึ๊กอีกทีนึงเลยอ่ะแบบเร็วกว่าเนิร์ดบิงอีกอ่ะ ยอยอ นี่ดีนะเพราะรูนผมไม่แตกถ้ารูนผมแตกนะแย่ ข้างหลัง ก็เก่งดีนี่พี่ เก่ง ถามจริง ลองคิดสภาพว่าโทเทมยังไม่โทเทมแตกไปแล้วดิ ลองคิดสภาพว่าโทเทมแตกไปแล้วอะ เย็ดลู โดดตู้รอไปถึงสเต็ป เอางี้นะ เอางี้นะ คือเกมเนี้ยถ้าอยากเล่นสนุกทั้ง sur ทั้ง killer ตามหลักนะคือ killer ต้องแบบว่าตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยได้ให้เขาวิ่งช่วยกันอะไรอย่างงี้ถูกปะ ใช่ไหมตาม pattern เกมถ้าอยากเล่นสนุกอะ แบบไม่ซ้ำกันอะ อันนี้คือพูดใน way มุมมองการเล่นสนุกนะตีคนนี้แล้วก็ไปตีคนนู้นแขวนแขวนแขวน อ่ะแล้วถ้าเกิดเราจะเล่นให้มันสนุกอย่างเงี้ยสมมติเล่นให้เล่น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 แบบเล่นแบบเล่นแบบปกเล่นแบบเล่นเล่นแบบสนุกอ่ะก็คือต้องแขวน คนละครั้งคนละสองครั้งอะไรเงี้ยอย่างน้อยคือคนละสองครั้งใช่ไหม เมื่อกี้ผมแขวนครั้งเดียวครั้งคนแรก แค่คนเดียวอ่ะผมโดนไปแล้ว2เครื่องแต่เกมนี้มี5เครื่องก็คือผมโดนไปประมาณ 60% 70% ละ ซึ่งจากการแขวนครั้งเดียวแต่มี sur 4คน ถูกปะ
ฉากสุดท้ายคงไม่ได้ทำให้เธอย้อน
แล้วเนี่ยอาวุธกูหายไปไหนเนี่ย
ไม่อยากจะขอ ให้เธอ